เมื่อวานนี้นะคะมีเหตุฮือฮาเกิดขึ้นนะคะกับกรณีที่กลางกรุงเลยนะคะมีรถเฉี่ยวชนกันนะคะสี่คันและปรากฏว่าคนที่คันเอ่อคันที่ชนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยลงมาเต้นแล้วก็เปลือยกายด้วยนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้ฮือฮาในโลกออนไลน์เลยนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองติดตามดูเพราะว่าตำรวจสน.โชคชัยนะคะได้รับแจ้งเหตุจากประชาชนว่ามีผู้ขับขี่รถยนต์นะคะซึ่งขับย้อนสอนไปเฉี่ยวชนคันอื่นๆหลายคันเลยค่ะเหตุนั้นเกิดที่บริเวณปากซอยลาดพร้าววังหิน สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด ที่ย่านลาดพร้าวนะคะจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุคุณผู้ชมค่ะพบรถสี่คันคันแรกนั้นผู้ขับขี่รถยนต์ Ford Fiesta สีขาวค่ะเป็นคนขับย้อนสอนมาชนรถแท็กซี่ Toyota Altis สีเขียวเหลืองแล้วก็ไปชนรถเบนซ์อีกคันหนึ่งแล้วก็รถบรรทุกอีกคันหนึ่งนะคะคือส่งผลให้ชนท้ายกันต่อเนื่องสี่คันแบบนี้เลยแล้วขณะเกิดเหตุก็มีผู้หญิงอายุประมาณสามสิบปีที่นั่งรถ Ford คันแรกมาเนี่ย
นี่ฮะกำลังปีนมาเลยนะฮะ
เปิดกระจกแล้วปีนลงมาแบบนี้ค่ะ นี่ปีนลงมาจากเบาะ
คือผู้คนเห็นเนี่ยก็
ด้านข้างคนขับ
ก็ตกใจ
จากนั้นเธอออกมาจากรถแล้วก็อยู่ในสภาพเปลือยนะคะวิ่งเต้นไปตามถนนค่ะชาวบ้านนี่ต้องช่วยกันนำผ้ามาคลุมตัวเอาไว้นะคะ
คนแถวนั้นต้องเอา ใช่
แม่ สุดท้ายค่ะปรากฏว่าหญิงคนดังกล่าวนี้นะคะถูกส่งไปที่โรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่เพื่อตรวจอาการแล้วพบว่าเธอมีอาการผิดปกติคือป่วยเป็นโรคสองบุคลิกหรือไบโพล่านะคะมีประวัติการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีตำรวจก็เลยส่งตัวหญิงคนดังกล่าวนี้ไปตรวจที่โรงพยาบาลทางจิตเวชแล้วก็รอผลการตรวจยืนยันนะคะว่าป่วยจริงไหมส่วนรถยนต์คันที่เสียหายทั้งหมดญาติของผู้ที่ก่อเหตุก็เตรียมที่จะรับผิดชอบค่ะ